สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับคือการยื้อเวลานี้ออกไปและถ้าใครคิดว่าชนะยกนี้แล้วเนี่ยยกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะชนะเนี่ยเดี๋ยวดูไป312 เสียง อย่างไรก็จะตั้งรัฐบาลไม่ได้ และไม่มีวันจะได้เสียงวุฒิสภา แม้ว่าใครจะอธิบายว่าเวลานี้วุฒิสภาจะมีความเป็นอิสระ ผมเชื่อว่ามีอิสระจริงตอนเข้าห้องน้ำนะ
ประชาธิปไตยอยู่ในกำมือนั่นแหละ
คือหมายความว่า ไอ้นั่นเรามีความเป็นอิสระ แต่โดยความเป็นจริงนั้นเนี่ย จะอธิบายให้สวยงามอย่างไร เราต้องยอมรับที่มาและการโหวตเลือกนายกครั้งที่ผ่านมาในปี 2562 ที่ชี้ถึงความเป็นเอกภาพแบบเบ็ดเสร็จ 100% เลย
เนี่ยอันนี้ตัวฐานข้อมูลที่สำคัญ
ถูกต้อง
ต้องเอามาดู
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอมาณวันนี้พยายามจะเบี่ยงเบนบัดนี้เนี่ยนะครับเขาคิดได้แล้วนะครับเขามีอิสระแล้ว เพราะใจต้องการเนี่ยใจต้องการเสียง64เสียงให้มาโหวตให้พิธาไง ก็คิดว่าเอาละพออาจารย์วันนอร์มาได้ นะครับกรณีของคุณวิทยากับหมออ๋องเนี่ยมันก็เป็นสีสันเป็นการนะครับรู้ผลปลายทางอยู่แล้ว
มันรู้อยู่แล้ว
และไม่ได้มีการบริหารการจัดการ
อืม
ภูมิใจไทยก็งดออกเสียงนะครับเพราะมันไม่มีความจำเป็นจะต้องอะไรทั้งนั้นเนี่ย
ครับ
นะครับแล้วก็ รวมไทยสร้างชาติโดยคุณวิทยาแก้วภราดัยก็ได้แสดงเจตนา คือมันสู้กันไม่ได้กันมาตั้งแต่ต้นเพราะไม่ได้ออกแบบเพื่อที่จะสู้อะไรกันเลยเนี่ยถ้าสู้กันต้องบริหารการจัดการและคะแนนเป็นแท่งกันสองแท่งเท่านั้นจะไม่มีช่องงดออกเสียงหรือแม้กระทั่งบัตรเสียก็ตาม มันจึงมาวัดอะไรกันไม่ได้ นะครับและพอรองคนที่สองพิเชษเชื้อเมืองพานเขาก็ไม่ต้องแข่ง เอาหอมปากหอมคอกันไป แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า ถัดจากนี้ไป จะเป็นวันที่12หรือจะเป็นวันที่13ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยนะครับจะต้องติดตามอย่างชัดเจนที่ผมพูดว่า พี่นกเขาก็วิเคราะห์กันมาเหมือนกันก็คือว่า เหตุที่ต้องเนี่ยนะครับยื้อเวลา ของการแตกแยก ยื้อเวลาเรื่องการลงท้องถนน นี่ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่มาลงอาจารย์วันนอร์นะเพราะเพื่อไทยก็ไม่ได้ ก้าวไกลก็ไม่ได้ ไม่ว่าพระบวชใหม่ไม่ว่าเณรไม่ว่าชีไม่ได้ทั้งนั้นไปได้โต๊ะอิหม่ามคนหนึ่งนะครับมาเป็นประธานสภา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับคือการยื้อเวลานี้ออกไป และถ้าใครคิดว่าชนะยกนี้แล้วเนี่ยยก ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะชนะเนี่ย เดี๋ยวดูไปเนี่ยวันนี้วันที่5ถ้าวันที่12ก็อีก7วัน13ก็8วัน เพราะฉะนั้นก็จะได้พิสูจน์อย่างชัดเจนว่า312ผมเชื่อว่าจะยืน312นะ คุณพิธาจะได้312นะครับเพราะเขาต้องการพิสูจน์ให้สิ้นกระแสความ ที่บอกมาเมื่อวานเนี่ยนะครับว่าถ้าต้องการพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง ก็ให้โหวตใหม่ โหวตอีกครั้งต่อ โหวตสองครั้งเนี่ยนะครับ ผมว่าพิธาก็เหนื่อยแล้วจะโหวตครั้งที่สาม เศรษฐาแสดงความระริกระรีเนี่ยนะครับ เอาสนใจก็เอาเลย
อืม
แล้วก็มาติดกับดัก312เหมือนกัน เมื่อมันไปไม่ได้ไงอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะไม่จำเป็นต้องแข่ง
ไม่จำเป็น
ก็จะแข่งทำแมวอะไรก็ปล่อยให้สำแดงเต็มที่ให้แข่งกับตัวเอง และฝั่ง188ก็งดออกเสียงฝั่งนี้ก็312ฝั่ง250งดออกเสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยครับสู้กับตัวเองคือถ้าปกติเวลาจะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาจะคราวเดียว
ใช่
และก็จบ
อืม
ก็คือหมายความว่าก็เสนอตัวโหวตเลย แล้วก็ใครโหวตใครนะครับเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาก็สองคนโหวตแข่ง แต่เวลานี้มันต้องการแต่งตัว
เออ
สำหรับการพลิกขั้วไง
อืม
อืม
เพราะการพลิกขั้วนี่มันก็ต้องแต่งตัวเนี่ยนะครับคนเรามันจะดอกทองทั้งทีเนี่ย
นะ
นะครับหมายถึง ดอกทองทางการเมืองก็คือหมายความว่า
เออ
มันต้องแต่งตัว
เออก็ทองจะสวยก็ต้องขัดเหมือนกันนะเออไม่ใช่ไม่ขัด
เพราะฉะนั้นก็ต้องอธิบายความชอบธรรม ว่าเนี่ยนะครับมันมีเหตุอะไร
อืม
นะครับมันมีความจำเป็นประเทศชาติเนี่ยนะครับมันไปไม่ได้แล้วถึงทางตันแล้ว
อืม
312รวมกัน
อืม
อืม
ก็เป็นรัฐบาลไม่ได้
อืม
นี่ไงพิธาก็เห็นแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ รวมกัน เราตาย
ใช่
แยกกันเราอยู่
รวมกันตายหมู่แยกกันอยู่ตายทีละพัก
อืม
พอรวมกันคนนึกว่ารวมกันเราอยู่ไหมรวมกันเราตาย แยกกันเราอยู่
เออ
ก็ท้ายที่สุดก็จะทิ้งพรรคก้าวไกลให้เป็นฝ่ายค้าน
เออ
นี่คือการพาไปในสนามนี้เพื่อการแต่งตัวและดูอาการเนี่ยนะครับตั้งแต่การเสนอรองสองเห็นไหมรองของระแหงไหน ทำไมรับปากว่าจะเป็นคนนะครับที่จะเป็นคนยื่นเสนอเนี่ย
อืม
ในสภาก็มีข่าวชิ้นนี้ออกมาจะมาแก้เข้าใจผิดอย่างไรอะไรก็ตามก็ว่ากัน
แต่ตรงนี้ตรงโทษทีตรงนี้จะตรงกับที่พิธาเขาพูดนะ
หรือไม่
ว่าลุกได้ถอยเป็น ถึงวันนั้นเนี่ยพอเจอจุดนี้เนี่ยก้าวไกลอาจจะต้องยอมถอยด้วยซ้ำไป
คือมันไม่ต้องยอมก็ได้มั้งพี่
มันก็เหมือนสภาพประธานสภาไงคือไม่ยอมก็
คือ มันไม่ต้องยอมอ่ะมันไปอยู่แล้ว
ไปเลยหมดสภาพ
คือมันไม่มีสิทธิ์ยอมหรือไม่ยอมเลย
เออเนี่ยสภาพที่แท้จริงของก้าวไกลเป็นอย่างนี้
เพราะว่าโดยสถานการณ์ทางการเมืองเขาต้องพาเดินไปถึงจุดนี้
ใช่ ใช่
ว่าที่สุดแล้วนะ
อืม
เราเดินกันมาส่งถึงจุดที่สุดทางกันแล้วนะ
อืม
และมันก็ได้เท่านี้ ต่อไปเราแยกทางกันเถอะ
ลองแล้วมันได้แค่นี้จริงๆ
เหรอ ก็นี่ไง
เพราะความจริงต้องการแยกตั้งแต่วันแรกแต่มันไม่มีเหตุผล
เออ เออ
เพราะฉะนั้นต้องสร้างเหตุผลของการเลิกรา
ใช่ใช่
ของการแยกทางในทางการเมืองเป็นแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าลงมือเร็วในการเลือกประธานสภาที่วัดใจกันถึงนาทีสุดท้าย นะครับ2 วันก่อนจะโหวต เคลียร์เรื่องปัญหาสุชาติ แม้กระทั่งนี้ครับอารมณ์ฟิลเนี่ยครับยังกลับไปกลับมาอยู่นะ
ยังไม่นิ่งนะเคลียร์แต่ยังไม่นิ่งนะ
มันทิศทางมาแล้วแต่ผมรู้จักเนี่ย ยืนต่อ นะครับยืนต่อ <laughs> รู้จักเนี่ยก็เปลี่ยนได้ตลอดเวลา นะครับเพราะฉะนั้น อย่างไรก็ตามปลายทางมันเห็นเส้นกันอยู่ แต่ถามว่าเนี่ยนะครับจะไปยังไง จะไปในนามพรรคไหม สลายขั้วในนามพรรคไหม และจะรับผิดชอบในคำพูดก่อนหน้านี้อย่างไร คำพูดเนี่ยนะครับที่ประกาศจะไม่จับมือกับพลังประชารัฐ และถ้าจับผมจะลาออกจากหัวหน้าพรรค เศรษฐาอ้างอุ๊งอิ๊งด้วย ว่าจะไม่มีวันจับมือกับพลังประชารัฐเด็ดขาด และเนี่ยนะครับ สาปแช่งตัวเองไว้สับเสร็จว่าจะต้องเป็นพรรคต่ำสิบนี่หัวหน้าพรรคแช่งไว้สับเสร็จนะและผมเชื่อว่าคำแช่งนี้จะเป็นจริง